อย่างนี้
รอบนี้เป็นผู้น้องผู้หญิงร้อง
น้องผู้หญิงร้องรอบต่อไปเป็นรอบน้องผู้หญิงร้องช่วยก็บอกว่าช่วยซื้อตะกร้ามะม่วงใน100ชุดน้องแมงปอจะร้องเพลงให้ฟัง1บทเพลงนี่ เรียกว่าง่ายๆนะครับได้ ก็เรียกว่าได้ไฟเบอร์มะม่วงไปกินด้วยนะครับในราคาพิเศษจาก 1,390 วันนี้เหลือ390 บาทนะครับในราคา1แถม1นะครับวันนี้โอ้โหมีของเยอะไหมเห็นไหม
เยอะครับ
นะครบไหมตั้งแต่น้ำยาแบบว่านุ่ม
ครบครับ
ทองก็มี ทิชชู่พี่ก็มีนะเดี๋ยวพี่เกียรติแพ็คก็เลยยังไม่ขายก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยววันหน้า
ได้ครับ
<laughs> ลูกน้องแบบไม่ไหวแล้ว นะฮะหรือบางทีน้องบอกว่าอันนี้ขายง่ายไม่ง่ายนะกว่าจะมีวันนี้นะฮะแล้วน้องๆมาต้องรักเรียกว่าต้องจับโอกาสคว้าโอกาสวันนี้น้องสองคนมีโอกาสคว้าไว้นะฮะคว้าไว้นะครับเขาบอกว่าอ่ะถึงยังฮะน้องถึง100ตะกร้ายัง
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วอ่ะน้องร้องเลยฮะ100ตะกร้าแล้ว พี่เดียวหัวเราะ
เพลงอะไร
คือเธอใช่ไหม
พี่เป่านั่งดีๆนะพี่เป่าออกกล้องใหญ่นะพี่เป่านั่งดีๆนะพี่ต่อไม่บอกเลย
ไม่ร้องนะครับโอเค อย่าลืมไปกดสั่งกีวิต้ามะม่วงนะครับ
นี่
intro ก่อนเข้าเพลงก่อนเข้าเพลง
2 กล่อง390 บาทครับ
นี่มาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้ว
หลงมากหลงน้องสองคนมาก
นานนานนานแค่ไหนที่คำว่ารักไม่ได้ทำงาน จนเกือบลืมไปเหมือนกันว่าตอนคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร มีแต่ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนเข้าใจ ก็ไม่เคย จะเลิกมองหา แต่แล้วเมื่อในวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
เสียงมีเสน่ห์มากเลยค่ะ
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้ง กันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม นานเนิ่นนานจากนี้ที่คำว่ารักจะได้ทำงานห่วงใยเมื่อยามใกล้กันและคอยคิดถึงกันเมื่อยามห่างไกล มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางกันว่าเมื่อไร คืนวันที่เคยเหงาใจ จะไม่มีทางหวนคืนกลับมา แต่
เพราะว่าในวันนี้
โห
วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
ที่จะบอก
ว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม
เรียกว่า เป็นเพราะหาคู่ชีวิตที่แบบร้องเพลงเพราะต้องของคนยากนะเว้ย
อืม
นะอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ยอเกินเหตุ
รู้แล้วจีบกันเพราะว่าดีดกีตาร์
ไม
ไอ้รักกันแบบว่าจีบมีแบบเราร้องเพลงกีตาร์จีบ่กันไหม
เขาบอกแล้วสะกิดกันเพราะว่าเรื่องเสาธง
<laughs>
เป็นเหตุ แล้วก็เรื่องเพลงเพราะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบุพเพสันนิวาส
เออคนเดินเลยกีตาร์ร้องเพลงเพราะโอ้โหคู่กันเลย
เพราะ
กีตาร์ก็เก่งร้องเพลงก็เก่ง
นะฮะ
อนาคตไกลอ่ะ
21เองพี่เป๋าใกล้แล้ว
เอ้ ยอนาคตไกล
พี่เป๋าก็ใกล้แล้วเหมือนกัน
ใกล้อะไร no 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 <laughs> วนมาตลอด น้องอนาคตไกลมากเออเสียงเพราะทั้งคู่
แล้วเสียคู่เขาน่ารักนี่ไปอ่านคอมเมนต์ดีกว่านะครับ มาดูเขารักกันเขาบอก
ไปประกวดร้องเพลงไหมเคยประกวดร้องเพลงไหม
เคยค่ะ
เคยเห็นไหมว่าแล้ว
เราเกิดร้องเพลงไหม
เออ
ไม่เคยเลยครับ
โอ้ไม่เคย
เออเดี๋ยวเราก็ส่งเสริมได้เดี๋ยวต่อไป
ลงเสริม
เขาสอนผมร้องด้วย
เราไป เอ
อ๋อสอนอ๋อนี่คือคนสอน
้ยโมเมนต์น่ารักน่ารัก
เพลงที่เราชอบมากที่สุดเพลงอะไรครับน้องเพลงปอ
เพลงที่ผู้กันร้องเหรอคะ
ไม่เพลงที่น้องเพลงปอชอบ
เพลงที่หนูชอบคือวันที่ได้คำตอบค่ะ
วันที่ได้คำตอบร้องไป
ร้องหรือยังร้องหรือยัง
ร้องไปแล้วครับ
แล้วตั้งแต่
ร้อง
อ๋อ
รอบแรก
ไปแล้ว
เพลงที่สองอ่ะ ลองลงมา
สัญญาบ้านทุ่งค่ะ
สัญญาบ้านทุ่งร้องยัง
ยังค่ะ
ใครยังไม่ได้ฟังนะครับ
<laughs> น้องน้องกินน้ำก่อนไหม
ง่วง
ให้น้องกินน้ำก่อนไหมน้ำไปไหนอะ
น้องกินน้ำก่อนนี่พี่มีน้ำกินก่อน
ขอบคุณค่ะ
น้ำเปล่า
กินได้ไหมฮะเป็นน้ำอัดลม
ได้ค่ะ
อืมเอาเลยน้ำเปล่าไหมน้ำอัดลม
เขาเรียกน้ำอัดลมหรือน้ำอัดลมน้ำเปล่าได้สดชื่นหน่อยนะครับก็บอกแล้ววันนี้นะครับก็
เออ น้ำเขา
ในแก้วนั้นนะ
อ๋อ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวใครอยากฟังอีกนะครับขออีกไม่นานเดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวต้องไปส่งน้องต่อ
ใช่ใช่เดี๋ยวน้องมีเรียนพรุ่งนี้เช้าเออเออเออน้องมีเรียน8
นะครับอีกไม่นานเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องมีเรียน
โมงดี
ใช่ นะครับเขาบอกว่าเกิดมาคู่กันจริงๆแม่เลี้ยงบอกนะครับนะฮะบุญพาน้องร้องเพลงอะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
บุญพลา
บุญผลา
บุญพลาน้องร้องเพลงน้อง ร้องเพราะมากนะครับบอกเลยนะครับว่าคือคอมเมนต์นะอ่านเห็นทุกอันนะแต่อ่านออกไม่ทัน
อ่านไม่ทัน
สัญญาบ้านทุ่งอย่าปล่อยมือฉันนะครับ
ไว้คราวหน้าดีกว่าเออเดี๋ยว
ไว้คราวหน้ากลับได้แล้วก็บอก
เออ
<laughs> ไม่คือประเด็นน่ะรู้ไหมทำไมเขาไม่ยอมวางเฮ้ยหลุดเหมือนกันแป๊บนึงไม่ยอม เขาบอกเขาไม่ยอมวางเพราะว่าโจโทรศัพท์เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนอื่นเขาก็ไม่ยอมไปเหมือนกันเพราะกลัวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง พรุ่งนี้เขาจะคุยกันไม่รู้เรื่องว่าเธอได้ดูไลฟ์น้องหรือยังจ๊ะฝากขอติดตามหน่อยขอติดตามหน่อย
ครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากเคาะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับแล้วก็
โอ้เอ็นดูน้องทั้งสองคนมากอย่าปล่อยมืออ๋อเพลง
กดติดตาม ช่อง
ที่เห็นอยู่ตอนนี้
เพลง
ฝากติดตามช่องป๋าเบียร์แล้วก็แม่ตั๊กด้วยนะครับ
ขอบคุณครับนะครับเราจะมีกิจกรรมอย่างนี้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องเดี๋ยวมีโอกาสอีกแน่นอนเร็วๆนี้จะได้เจอน้องพู่กันนะครับและน้องแจกันกับผมเนี่ยน้องแจกันเนี่ย
ค่ะ กับน้องแมงปอ
น้องพู่กันและน้องแจกันและน้องแมงปอนี
เอ่ อ
แมงปอพู่กันแจกันเนี่ยมาโบ๊ะบะอะไรตอนนี้นะครับก็บอกว่าอยากให้ทุกคนนะครับฝากเคาะใจกดติดตามให้เราด้วยนะครับ
แจกันเอ อ ค่ะ
วันนี้ใครยังไม่ได้อะไรเดี๋ยวจะส่งด้วยเพลงสุดท้ายได้ไหมครับยังไม่เหนื่อยเกินกว่าเหนื่อยเกินไปเนาะ
ได้
นอน
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยครับ
ไม่เหนื่อยเกินไปนะครับเดี๋ยวจะส่งด้วยเพลงสุดท้ายนะครับอยากให้
ค่ะไม่เหนื่อย
สัญญาบ้านทุ่งใช่ไหม
ทุกท่าน ได้ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวจะส่งมาด้วยเพลงสุดท้ายระหว่างที่ฟังเพลงสุดท้ายฝากกดติดตามด้วยครับผม